คลิปนี้เป็นคลิป random ในหัวข้อที่ว่ามีคนที่ไม่ชอบคุณกำลังจับตาดูคุณอยู่ คนที่ไม่ชอบคุณในที่เนี้ย เท่าที่ดูจากไพ่ชุดนี้เนี่ย ก็บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีคนที่ไม่ชอบคุณ คนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เนี่ยไม่ชอบคุณมากเลย มีคนที่ไม่ชอบคุณมาก คนที่เกลียดคุณมาก คนที่ไม่ชอบคุณมาก เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แล้วก็มีเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณ มีผู้หญิงอายุน้อยกว่าคุณที่ไม่ชอบคุณ รวมไปถึงเพื่อนเก่าเพื่อนสาวคุณที่จับตาดูคุณอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดือดร้อน มีคดีความ เขาแอบส่อง มีผู้ชายรวยคนหนึ่งอะที่กำลังมีปัญหาเรื่องคดีความ เขากำลังแอบส่องแอบดูคุณอยู่ มีเพื่อนสาวเพื่อนเก่า มีทหารตำรวจแอบชอบคุณ มีคนที่เป็นทหารตำรวจแอบดูคุณ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเกลียดคุณมาก คนที่แอบส่อง แอบสอดส่อง แอบดูคุณเนี่ย มีทั้งเนี่ยพ่อม่ายแม่ม่าย ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า คนที่มีปัญหาเรื่องคดีความ ทีนี้เราจะมาดูขยายกันนะคะเนี่ย อินิมีศัตรู ศัตรู ศัตรูของคุณคนนี้ เขาเคยจีบคุณน่ะ แต่คุณไม่เล่นด้วย หรือไม่ก็เคยคบหากัน แต่ว่าตอนเนี้ย เขาก็ต่างคนต่างไป ในอดีตเคย คบหากัน แต่เลิกกันไปแล้ว ทุกวันนี้คุณก็มีความสุข เขาก็มีความสุขดี ตัวคุณเองตอนนี้คุณมีความสุข คุณได้ท่องเที่ยว ตัวคุณเนี่ยมี ตัวคุณเนี่ยมีผีคุ้มครอง คุณประสบความสำเร็จในชีวิต บุคคลผู้นี้นะ คนที่แอบดูคุณแอบส่องคุณแอบเฝ้าติดตามคุณน่ะ บุคคลผู้นี้ มีคดีความ แพ้คดี ป่วย แก่ โง่ จนเจ็บ แก่ ป่วย คนคนนี้ที่ไม่ชอบคุณมากๆเลยอ่ะ คนคนนี้ที่ว่ามันเกลียดคุณมาก มันไม่ชอบคุณมากเนี่ย มันเป็นคนที่เคยชอบคุณ แต่คุณน่ะไม่เล่นด้วย คุณเคย คุณ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน คุณกับบุคคลผู้นี้อาจจะเคย อ่า เคยรู้จักกัน เคยรู้จักกัน เคยทำงานร่วมกัน อาจจะเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เคยสนิทสนมกัน ตัวมันน่ะคิดไม่ดีอ่ะคุณ อ่า ตัวมันน่ะคิดไม่ดีอ่ะคุณนะ เขาคิดอยากจะเอาชนะคุณ เขาคิดอยากจะได้คุณ คนคนนี้มันคิดไม่ดีอ่ะคุณ แล้วมันตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เขาเป็นคนที่แบบเหมือนต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งอ่ะ ต้องการที่จะชนะ คนคนนี้ผิดหวังในความรัก แล้วก็ต้องการจะเอาชนะคุณ แล้วตัวมันเองก็มีคดีความ แล้วก็เนี่ย แก่ แก่ เจ็บ แต่คุณเนี่ยได้แหวนเพชร คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครอง เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้อง สนใจ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ มันป่วยเป็นโรคซึมเศร้า มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ มันป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วผู้หญิงคนเนี้ย มันไม่ชอบคุณมากๆเลย เรามาดูกันนะคะว่าทำไมมันตัวมันไม่ชอบคุณมากๆเลย บุคคลผู้นี้ บุคคลผู้นี้มันไม่ชอบคุณหรอก ก็เพราะว่าคุณน่ะ หน้าตาดีกว่า คุณฉลาดกว่า คุณเป็นต้นเหตุทำให้มันเดือดร้อนชิบหายไวายวอดเลย คนผู้นี้ คนผู้นี้ มีเจตนาไม่ดี ผู้หญิงคนนี้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า อาจจะต้องย้าย ย้ายงาน ย้ายที่อยู่ มีปัญหาเรื่องหนี้สิน ในขณะที่ว่าคุณเนี่ย ไม่ค่อยจะมีปัญหาชีวิต หรือมีปัญหาน้อย เขามองว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ คุณมีคนให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ เขาไม่ชอบคุณเพราะว่าเหมือนคุณน่ะ เป็นต้นเหตุทำให้เขาเดือดร้อน แล้วก็คนคนนี้เอาเรื่องของคุณน่ะ ไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วเขาก็บอกว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็ปัญหาเยอะเหมือนกัน มีเพื่อนเก่าคุณคนหนึ่งอยากจะติดต่อมาหาคุณนะเนี่ย เขาอยากจะเจอคุณอยากจะมาหาคุณเนี่ย อ่า มีเพื่อนเก่าคุณน่ะ เนี่ยอยากจะมาหาคุณ อยากจะเจอคุณ อยากจะมาหาคุณ อยากจะ อยากจะมาหาคุณที่บ้าน อยากจะเดินทางมา และอยากจะชวนคุณไปกินเหล้า อยากจะชวนคุณไปเที่ยวทะเล อยากจะชวนคุณไปกินเหล้า อยากจะเดินทางมาหาคุณ เหมือนเขามีเรื่องอยากจะ ปรึกษาคุณ มีคนคนหนึ่งอ่ะ เขากำลังมีปัญหาเรื่องคดีความ มีคนคนหนึ่งนะกำลังมีปัญหาเรื่องคดีความ เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณ กำลังเดือดร้อนเรื่องคดีความ คนคนนี้เขากำลังมีคดีความ ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ตกเป็นฝ่าย เอ่อ เดือดร้อน เหมือนเขา คนคนนี้เหมือนต้องการความช่วยเหลือจาก ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ แล้วเขาก็อยากได้รับคำแนะนำที่ดีจากคุณด้วย แสดงว่าเพื่อนเก่าคุณเนี่ย เป็นความสัมพันธ์แบบธรรมดา อันเนี้ย Temperance ก็คืออยากจะมาหาที่บ้าน The Fool ก็คือท่องเที่ยว อันนี้ก็คือชวนไปกินข้าว ชวนไปกินเหล้า ชวนไปเที่ยวทะเล อาจจะมีเรื่องอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนต่อ การเรียนต่อก็ได้ ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องคดีความเนี่ย เหมือนเป็นผู้หญิงนะ ที่ว่าตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เหมือนเขาอยากได้รับคำแนะนำจากคุณ เขาเชื่อว่าคุณน่ะอาจจะช่วยเขาได้ ไพ่ใบนี้มันเป็นหนึ่งไม้ เหมือนกับว่า เออ อยากจะนัดเจอ อยากจะนัดคุยอะไรสักอย่างอะ พวกเนี้ยจับตาดูคุณ เพราะว่า คนกลุ่มเนี้ยจับตาดูคุณ เพราะว่าเขา อ่า เขาต้องการผลประโยชน์ จากคุณ คนกลุ่มนี้จับตาดูคุณ เพราะว่าเขาต้องการผลประโยชน์จากคุณ เราก็มาดูสรุปกันนะคะ อ้าว คุณตัดให้ขาดเลยชับชับชับ คุณเลิกคบไปแล้วนี่ พวกนั้นมันด่าคุณเนี่ย บริช กะหรี่ เยล คุณมีเนี่ยแชมเปี้ยนลีก แสดงว่าคนที่มันอยากจะคุยกับคุณน่ะ คนที่มันอยากจะคุยกับคุณเนี่ย มันเป็นคนที่ว่าคุณเนี่ย เลิกคุยไปแล้ว คุณบล็อกเฟซ บล็อกไลน์ ตัดขาดความสัมพันธ์ เพราะคุณพอคุณตัดขาดความสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้ปุ๊บนะ เมื่อคุณตัดขาดความสัมพันธ์ปุ๊บนะ มันเอาคุณไปด่าทันทีเลย พอคุณเลิกคุยกับมันนะ มันด่าคุณทันที มันด่าคุณน่ะไม่ดี ทั้งที่คุณเนี่ยเป็นคนเก่ง มีความสามารถ ก็เนี่ย คนใส่หน้ากากอ่ะ คุณตัดขาดความสัมพันธ์กับคนพวกนี้ ก็เพราะว่าคุณดูออกว่ามันน่ะ ไม่ได้มีความจริงใจหาอะไรเลย คุณเห็นอยู่ทนโทษว่ามันไม่ได้จริงใจอะไรกับคุณเลย ประกอบกับว่าเนี่ย เล่นละครน่ะ คาเมล่า เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคนพวกเนี้ย เขาเล่นละครใส่หน้ากากเข้าหาคุณ ความจริงใจไม่มี เล่นละครเนี่ย เล่นละครใส่หน้ากากเข้าหาฉัน ไม่มีความจริงใจ โอ้โห จิงโจ้ชกกัน ก็เธอไม่ได้จริงใจกับฉันเธอ พร้อมจะทรยศชกใต้เข็มขัด คุณน่ะ เลิกคบ เลิกคุย เลิกติดต่อ กับคนกลุ่มนั้นด้วยเหตุผลว่าคุณรู้ว่าพวกเนี้ยไม่จริงใจ มันใส่หน้ากาก มันอยากจะเอาชนะคุณด้วย แล้วลับหลังอ่ะ มันก็นินทาว่าร้ายคุณ คุณก็เลยไม่อยากจะคุยด้วย โอ้โห เนี่ย หมาเห่าใบตองแห้ง คุณน่ะ รู้ว่าคนคนนี้ไม่จริงใจ หมาเห่า ขี้นินทา คุณคิดว่าคุณน่ะ ไม่อยากคบกับคนแบบเนี้ย คุณก็เลยแบบ เนี่ย หนีมา คุณรู้สึกว่าเปลืองหัวใจ คุณใส่กุญแจล็อกหัวใจของตัวเอง ไม่